ครับผมกะกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม คลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับผมนี่ก็เป็นคลิปช่วงแรกๆนะครับของวันที่เจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเฮากะสีมาทายให้ท่านเห็นหลายๆมุมนะครับผม ให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเขาคอกได้กินหญ้ากินหยัง กะสีอิ่มเติบแล้วล่ะครับผม อ่าที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผูนะครับผมแม่ลูกผูงัวกับว่าเกินลูกสองนะครับนี่ลูกไส้รอๆครับนี่เนื้อหนังดีนะครับเป็นอนาคตพอคุ้มฝูงได้นะครับผม งัวไทยไทยกลางเข้าได้นะครับ แม่ก็สูงร้อยสามสิบนะครับผมบวกลบนิดหน่อยนะครับว่าเกินหนึ่งถึงสองเส้นนะครับผมประมาณนี้นะครับ เด่นที่การจ่ายลูกเพิ่นนะครับผมเด่นการจ่ายลูกแม่นี่จ่ายลูกงามนะครับ เบิ่งตัว จ่ายลูกเนื้อหนังดีเลี้ยงลูกเป็นนะครับผมเชื่องพร้อมนะครับ ครบนี่เขาเปิดไปสองหมื่นหนึ่งพันนะครับผมสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ เรียกให้กันอยู่ครับ ต่อไปเป็นแม่ทองนะครับผมแม่ทองทองแก่ครับแปดเดือนกว่าแล้วนะครับผมนับจนฮอดมือนี้ก็สิบแปดเดือนกว่านะครับออกใส่เกือบเกือบปีใหม่พอดีนะครับผม น่าจะออกก้อนปีใหม่นะครับ ส่วนสูงร้อยสามหานะครับผมบวกลบเพื่อกันครับว่าเกินหนึ่งสองเซนนะครับผม ลูกตัวที่สามนะครับอยู่ในท้องตัวที่สามครับนี่ ท้องแท้แน่นอนรับประกันท้องให้เลยนะครับเมาตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผมแปดเดือนบวกนะครับ ตัวนี้สองหมื่นสองนะครับผมสองหมื่นสองสีสูงก็แม่นั่นจักน้อยนะครับ แต่ก็คือยังบอกครับผมขันยกไปนะครับเขาให้ราคาพิเศษนะครับ จากสี่หมื่นสามพันนะครับเขาเอาน้ำแค่สามหมื่นเจ็ดครับลดไปเลยหกพันนะครับผม อ่า ราคานี่งดต่อนะครับราคานี่งดต่อพอเขาลดหลายแล้วนะครับผม ราคานี่เขายังรวมส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลนะครับท่านใดสนใจ กะโทรมาครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าเด้อครับผมพิกัดคอกเฮาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยากให้พ่อแม่ได้งวดถือๆครับไปเลี้ยงครับผม อ่าเลี้ยงไปมันยังมีกำไรนะครับผมย่ามขายกับขายง่ายนะครับ ทุกเมื่อนี่ถึงว่าจะ งามนะครับไงสมราคาก็จริงนะครับสี่หาหมื่นแต่คนที่จะมีเงินซื้อเฮามัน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 หน่อยนะครับผม อ่าแต่ว่าเฮาขันเฮาขายงัวถือซื้องัวถือไปย่ามขายก็ขายง่ายครับผม เงินหมื่นกว่าบาทนะครับสองหมื่นนะครับ เลี้ยงเอาลูกมันขายเอานะครับผมอยากให้มีกำไรคือเลี้ยงขายลูกเอานะครับ ส่วนมากคนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายประสบผลผลสำเร็จเพิ่นกะเอาไปเลี้ยงไว้นะครับออกลูกออกเต้ามาเพิ่นยังเริ่มทยอยขายนะครับ งัวเป็นฝูงก้อนพุ่นล่ะครับ เลี้ยงงัวจะฟ้าวนะครับผมหอดย่างพอตอบแทนมาเฮาเก็บน้ำบ่ทันพุ่นละครับ ยังผู้เฒ่าแถวบ้านนะครับเพิ่นก็เลี้ยงมา ปีสองปีแรกเพิ่นบ่ได้คิดหยังนะครับเพราะมันมีลูกมาสามสี่ตัวแล้วก็ นั่นแหละครับต่อไปนั่นคือเก็บกินอย่างเดียวนะครับกำไรอย่างเดียวครับ นี่งัวแดงพร้อมนะครับผมงัวแดงพร้อมเอาไปเลี้ยงนะครับ อ่ามีกำไรงายนะครับผมลูกใหญ่ขึ้นครับขายลูกเอานะครับขายลูกเอาเอาหมูนี่เป็นแม่พันธุ์นะครับมีแต่ตัวหูนะครับผมเนี่ย สามหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นนะครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยโลมาทำกันโทรมานะครับผมโทรมาโทรมาเบากันได้นะครับ ไกลก็นั่นไกลก็สองร้อยโลว่าไกลกันหนาเกียรติปันไดกะพ่อยันหยวนกันได้นะครับแต่ขันมันไกลหลายกะ อ่าสิได้ขอคันมุงน้ำมันกันนะครับบ่ยากนะครับผม แบ่งๆกันไปครับ ราคายกแยกเขาก็บอกเหมือนแล้วนะครับ ตำนงตำนี้กะอ่าลืมนะครับแจ้งไว้อีกนะครับเพื่อคนมาเบิ่งคลิปใหม่นะครับแม่นี่มี นมติงหน่อยหนึ่งนะครับผมแม่ทองนี่ มีนมติงหน่อยหนึ่งนะครับแต่อย่าไปถือมันครับผมทุกมือนี่มันเห็นได้ทั่วไปนะครับบ่ได้เป็น ว่าแปลกว่าหยังนะครับเลี้ยงลูกได้ ใจลูกงามได้คือกันนะครับผม นมติงนะครับเป็นตำนี้ที่แทบจะบ่มีคนถือแล้วนะครับทุกมือนี่ อ่า ราคาเดียวกันครับผม แม่นนมบอลติงนมติงบอติงทุกมือนี่ราคาเดียวกันนะครับเพิ่นบ่ได้ถือหยังยังหลายแล้วนะครับผมยกเว้นพวกค้าทกค้าถอนนะครับหมู่มันที่สร้างความ อ่าลำบากหรือว่าเป็นอุปสรรคต่อการเลี้ยงนะครับผมหมู่นี่ตำหนิหมู่นี่ไม่มีปัญหาครับ บอกเบิดครับพ่อแม่พี่น้องมั่นใจได้เลยครับทางฟาร์มเฮาบอกทุก อย่างนะครับเล็กน้อยก็บอกนะครับให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวสิหาว่าบ่บอกบ่กล่าวไปฮอดเราเห็นที่หลังนะครับผม เฮาก็บอกไว้ก่อนนะครับผมจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับวันนี้ก็มาเปิดแบงค์พ่อพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับเป็นคลิปที่สองนะครับผมของวันที่เจ็ด ให้เบิ่งชัดๆในคอกนะครับยามมันบ่ได้ยางหลายปานใดบ่ได้ก้มนะครับให้เห็นทางงามๆนำ สำหรับมื้อนี้เปิดมาเปิดให้พ่อพี่น้องรับชมไว้ซ้ำนี้ครับผมกราบสวัสดีครับ